สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก็ชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ทั้งทางเพจ Facebook ฟ้าใสไรเดอร์แล้วก็ YouTube ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ วันนี้ทักทายเช้าวันจันทร์สดใสนะครับ วันนี้ แดดมาแต่เช้าเลย แต่ไม่แน่ใจว่าช่วงกลางวัน จะมีฝนหรือเปล่านะครับ เช้านี้ผมมีรถเข้ามาใหม่สองคัน อยากจะแนะนำรวมไปถึงรถที่หลุดจอง อยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ลองพิจารณาดูนะครับ อาร์ จี วี คันนี้จองมาได้สักประมาณ เดือนหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าไม่มาเอา จองมาเป็นเดือนแล้วนะครับ ปรากฏว่าถึงเวลานัดแล้วไม่มาตามนัด ก็ ถือว่าหลุดจองไปแล้วกันนะครับ มาเริ่มต้นกันใหม่สำหรับคนที่สนใจอยากจะได้ อาร์ จี วี นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับ ก่อนจะไปดูรถ ผมก็มีอะไรที่จะแนะนำนะครับ ใน ของเล่นใหม่ครับ นั่นก็คือ น้ำมัน ทู ที นะครับ ก็มีหลายยี่ห้อเลย ตอนนี้คือแบบ อยากลองอยากลองของนะครับ อันนี้ก็เป็นเวนลอย กระป๋องดำนะครับ ฉลากแดงเอ่อเป็นน้ำมันเครื่อง ทู ที Synthetic Synthetic ก็คือแบบสังเคราะห์แบบดีเลย ที่รถแข่งเขาใช้กัน อันนี้ก็เกรดบ้านเรานะครับ ถ้าจะให้เทียบคุณภาพแล้วระหว่างสองตัวนี้ ผมว่าพอๆกันนะครับ พอๆกันเลยใครที่ชอบตัวไหนเลือกตัวไหนก็ใช้ได้นะครับ เวนลอยตัวนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เวนลอยตัวนี้ราคา เดี๋ยวนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาท ตัว นี้ ก็เอาเป็นว่าใครอยากได้ตัวไหนก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ทู ที ก็มีนะครับ แบบเกรดดีๆ ส่วนตัวนี้เอาไว้ใช้เองนะครับ ก็เป็นมูตุน แปดร้อย นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ทู ที ตัวนี้ก็เป็นของ โมโตแลก นะครับ ก็เอามาลองใช้ครับสำหรับรถตัวเอง อันนี้ก็ราคา พันอัพนะครับ พันต้นๆนะครับสำหรับ ทู ที สอง ยี่ห้อนี้นะครับ ก็เอามาทดลองใช้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นถือว่าเกรดบ้านเราก็ถือว่าแพงที่สุดแล้วนะครับสำหรับเวนลอยตัวนี้ แล้วก็ ตัวปตทฝาทองตัวนี้ดีทั้งคู่ครับ แนะนำใครอยากได้ก็ทักทายกันเข้ามานะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีกระจกนี่มาเต็มเลยครับ กระจกมองหลัง เค อาร์ แล้วก็ Serpico นะครับ ของเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่อยากได้กระจกแท้มองเห็นชัดนะครับ อย่าไปซื้อเลยครับ ของเทียมมันมองไม่เห็นนะครับ พร้อมกับชุดนี่เลยนะครับ ชุดยาง ชุดแผ่นเหล็ก แล้วก็น็อตตัวเมียแถมให้ด้วยนะครับ ก็เป็นของแท้ทั้งหมดเลย เอ่อเอาไปแพ็คเป็นเซตไว้อย่างดีนะครับ ชุดละตัวนี้นะครับ ชุดละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ กระจก เค อาร์ ส่วนกระจกเซอร์ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใครที่สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้ มีแผ่นโฟมตัวนี้นะครับ แผ่นปิด ปิดไมค์ของเอ่อ เอ็น เอส อาร์ นะครับ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ งานเกรดดีๆเลย ใครมี เอ็น เอส อาร์ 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 ดับเบิลยู อ่า ใครมี เอ็น เอส อาร์ ที่มันเป็น N Pro Arm นะครับ สอบถามได้เลยนะครับ แผ่นโฟมแบบสวยๆเลย รวมไปถึงสติกเกอร์ปิดโครงนะครับ ของ เอ็น เอส อาร์ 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 ดับเบิลยู หรือว่า เอ็น เอส อาร์ Pro Arm ใช้ด้วยกันได้ หนึ่ง ชุดมีทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ ท่านใดที่สนใจรวมไปถึงนี่ตัว แผ่นฝาครอบไฟท้ายเซอร์ปิโก้นะครับ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้ เดี๋ยวพาไปดูรถกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างวันนี้ที่เข้ามาใหม่นะครับ อ่า รถที่เข้ามาใหม่ก็คือ แอล เอส หนึ่งสองห้า ดี นะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งสองห้า ดี แท้ๆนะครับ ก็อยู่ระหว่างการเก็บงาน แล้วก็ตอนนี้ผมสั่งชุดสีมาใหม่นะครับก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดแฟริ่งใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ของเดิมที่ติดรถมาก็ไม่อยากจะไปเสียเวลาทำสีนะครับ เปลี่ยนใหม่เลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนทั้งตัวชุดหน้า แต่ว่าถังน้ำมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เพราะว่าชุดสีไม่มีถังน้ำมันมา ก็ถังน้ำมันยังสวยนะครับ โครงยังสวยนะครับ ก็ที่จะต้องใส่ก็คือในส่วนของตัวชิ้นหน้าอกล่าง แล้วก็ในส่วนชิ้นท้ายสำหรับ แอล เอส คันนี้ผมเปิดราคาไว้ก่อนนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท รถสวยๆเลยนะครับ ถามว่ามีอะไรเสื้อเนี่ยยิงทรายมาเรียบร้อยแล้วทั้งเสื้อทั้งฝานะครับ หม้อน้ำมีเนียมนะครับ คาบูเดิม กรองอากาศยังอยู่ครบนะครับ เอ่อ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์โยงนะครับ สวิงอาร์มเดิมนะครับ เป็นสวิงอาร์มเหล็กเดิมนะครับ ส่วนล้อก็ล้อ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ของ ดี ไอ ดี Japan นะครับ อ่ะ ดี ไอ ดี Japan นะครับ อ่า ดูได้เลยครับ นี่ นะครับ ดี ไอ ดี Japan เอ่อ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย แล้วก็แบบสวยๆเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ แอล เอส คันนี้ ท่อก็เป็นท่อเดิมนะครับ ผ่าแล้วนะครับ เสียงใสๆเลยนะครับ ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท รวมถึงที่เปลี่ยนชุดสีให้ด้วยนะครับ รวมเก็บงานให้ด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ วัดรอบเขาอุดมาแล้วนะครับ วัดรอบอุดมานะครับ วัดรอบใช้ไม่ได้ ส่วนไม้ก็อยู่ประมาณนี้ค้างเติ่งประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าไม้ ไม้กับวัดรอบใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ว่าระบบไฟอื่นๆใช้งานได้ครบหมด นะ นี่ เดี๋ยวถ่ายดูนะครับ ไฟเลี้ยวใช้ได้นะครับ ใช้ได้หมดเลย นี่นะครับ ก็อันนี้ก็ แอล เอส หนึ่งสองห้า ดี ใครที่สนใจก็ จองไว้ก่อนได้นะครับ รอชุดสีมาแล้วก็เดี๋ยวจะประกอบแล้วก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่ง ส่วน เค อาร์ คันนี้ติดจองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปลายทางที่จังหวัดกระบี่นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่กระบี่ด้วยนะครับ เก็บงานให้แล้วก็เดี๋ยวจะจัดส่งให้วันนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ส่วนสปิโก้คันนี้ก็ติดจองแล้วเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจำ เอฟ ซี ไม่ได้อยู่ที่ไหนเนาะ นะครับ ติดจองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสปิโก้คันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวรอวันที่ลูกค้า พร้อมน่าจะสักประมาณช่วงต้นเดือนนะครับเซอร์ปิโก้คันนี้ติดจองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนรถพวกนี้จองหมดแล้วนะครับแต่ว่ารอเจ้าของมารับตัวนะฮะนี่นะครับทั้งเซอร์ เจ อาร์ ที แซด หน้า V นะครับแล้วก็ เค อาร์ ตัวนั้นนะครับเดี๋ยวจะวันนี้ลูกค้าจะมารับตัวแล้วนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ เอส อี ปี เก้าแปด ตัวที่หลุดจองก็คือตัวนี้แหละ นะครับ อาร์ จี วี เก็บงานให้อะไรให้ จน เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วปรากฏว่าผิดนัดแล้วลูกค้าคนนี้แกผิดนัดผมสองรอบแล้ว รอบล่าสุดก็นี่แหละนัดรับแล้วไม่มารับนะครับก็ไม่เป็นไร นะครับสำหรับ อาร์ จี วี คันนี้เปิดราคาเดิม หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท อาร์ จี วี คันนี้เก็บงานแล้วนะครับทำอะไรบ้าง เปลี่ยนฝาท้ายใหม่นะครับเปลี่ยนฝาไฟเลี้ยวใหม่แล้วก็ท่อนะครับ powder coat นะครับสวยๆเลยนะครับโครงสวยชุดสีมีตำหนินิดๆหน่อยๆนะครับทั่วๆไปติดสติกเกอร์ให้เป็นลายแบบ อาร์ จี วี แบบนี้เลยนะครับเดิมมันจะมาแบบโล้นๆเลยนะครับก็รถพร้อมใช้งานระบบไฟอะไรทุกอย่างครบหมดสตาร์ทง่ายนะครับก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทถ้วนๆภาษีปีหกห้านะครับ นี่นะครับใครที่สนใจนะครับก็ เปิดจองอีกครั้งหนึ่งนะครับทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ อาร์ จี วี คันนี้นะครับมาดูด้านนอกกันดีกว่า <laughs> รถเยอะมากเลยแต่ว่าจองรอส่งอย่างเดียวอ่ะ แซด เอ็กซ์ เดี๋ยวจะเร่งทำให้วันนี้ถ้าไม่ติดอะไรน่าจะเสร็จโนวาเดี๋ยวจะเร่งทำให้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ระบบไฟไล่ให้เรียบร้อยเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นี่เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่แล้วก็ระบบไฟไล่เรียบร้อยแล้วนะครับเก็บงานเยอะพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับรถมันยังไม่จบเนาะตอนนี้ก็ทำให้สวยๆเลยเอสสตาร์ทได้ไหมสตาร์ทได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
สตาร์ทอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียง สตาร์ทง่ายเลยอ่ะ สตาร์ทเบาเลยอ่ะ อ่าโอเคประมาณนี้นะครับ พอดีมีลูกค้าอยู่ในร้านควันมันเข้าร้านนะครับสตาร์ทให้พอฟังหอมปากหอมคออันนี้กำลังทำอะไรเนี่ย
เปลี่ยน เรือนไมล์ดิจิตอล
ลูกค้าให้ ให้เอาตัวเรือนไมล์ดิจิตอลมาใส่แทนอนาล็อกเหรอ
ครับ
อันนี้คือของเดิมใช่ไหม
ของเดิมครับ
แล้วของใหม่เป็นไง อ๋ออ๋อเป็นเป็นเป็นโคมแต่งเป็นดิจิตอล อ๋อ โอเคเข้าใจละอันนี้ก็คือลูกค้าเขาหาซื้อมาแล้วก็เอามาให้เราใส่นะ
ใช่ครับ
โอเคก็ ให้เวลาตรงนี้นิดนึงนะครับ ลูกค้าอยากจะได้แบบเรือนไมล์แบบดิจิตอลมันจะยากไอ้ตรงที่เรามาไล่สายไฟนี่แหละนะครับมาอีกคันนึงรถที่เข้ามาใหม่เมื่อเช้าสดๆร้อนๆ เค อาร์ อี ห้า ไม่ได้พูดคำหยาบนะครับ เค อาร์ ตัว อี ห้า รถคันนี้ เสื้อเบิกนะครับ สวิงอาร์มดาม หม้อน้ำมีเนียม ถังเบิกนะครับ ทำไมถึงบอกว่าถังเบิก เดี๋ยวผมจะเปิดถังให้ดู ถังเบิกมาจริงๆ เดี๋ยวให้ดูนะครับข้างในนะ นี่ เงายังกา แก้มก้นสาวเลยครับ นวลเลยอะนะ อันนี้คือถังเบิกนะครับ ถังไม่มีสนิมแม้แต่หยดเดียวเลย ถังน้ำมันสวยมาก ผมเลยไม่อยากจะไปทำสีเลยกลัวแบบน้ำมันจะโดนแล้วน้ำมันไอ้สนิมมันจะขึ้นนะครับ รถสวยมากเลยคันนี้ขอเก็บงานก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัว อี ห้า คันนี้ คิดกำลังคิดอยู่ว่าจะจัดทรงยังไงดี จะเปลี่ยนล้อซี่ดีไหม แล้วก็ใส่ล้อซี่นะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว เอส อี แต่ว่าสีนี้ผมก็ชอบนะ เพียงแต่ว่าชุดสีที่ติดรถมาเนี่ยมันซีดนะครับซีด แต่ความเงาเนี่ยถามว่ายังอยู่ไหมอยู่นะครับ ชุดสียังสวยแต่ว่าไอ้สติกเกอร์ที่ติดมากับรถเนี่ยมันซีด เท่านั้นเอง ถ้าไปทำใหม่นี่โคตรเสียดายเลย แล้วก็ตัวปั๊มก็เป็นนิชินนะครับ นิชินแท้ด้วยนะ สวยๆเลยนะครับ ยางของมิชลินหน้าหลังก็มีแตกลายงาบ้างนะครับ ก็ยังใช้พอใช้ได้อยู่นะครับ เสื้อเบิกนะครับ เสื้อเบิกฝาเบิก คาบูเดิม อ่า นี่ดูรายละเอียดให้ใครที่สนใจ โครงเนี่ยเขาเขา powder coat มานะ แต่ว่า powder coat แบบดำด้านอะนะครับ พักเท้าก็เหมือนกัน ก็เป็นงาน powder coat มา แต่ว่าทำเป็นสีดำด้านมา มันก็เลยจะดูไม่ค่อยแจ่มไม่ค่อยเงาสักเท่าไหร่นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมยังไม่เปิดราคานะครับ จริงๆแล้วเวลาขายรถทุกครั้งเนี่ย ผมก็จะเปิดราคาทุกครั้งแหละ แต่บางทีเปิดราคาไปแล้ว แล้วปรากฏว่าเราเราเก็บงานแล้วมัน <laughs> เก็บงานเกิน เก็บงานเกินราคาที่เปิดไปก็จะเดือดร้อนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัดสินใจก่อนสำหรับ เค อาร์ คันนี้ว่าจะเปลี่ยนชุดสีใหม่ดีไหมนะครับ จัดทรงใหม่นะครับ ก็คือใส่ล้อซี่ ใส่ท่อเลสหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนเพื่อว่าลูกค้าใครที่สนใจหรือใครอยากจะซื้อแบบนี้นะครับ สนใจอยากจะซื้อแบบนี้ลองทักเข้ามาแล้วกันนะครับ มีราคาอยู่แล้วแล้วก็ราคาไม่แรงอย่างแน่นอนนะครับ เอาแบบราคาแบบย่อมเยาเลยนะครับ ส่วนวิกเตอร์คันนี้ เดี๋ยวจะมีคนเอาเทน่ามาตี turn นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะตีจะตีแตกหรือเปล่า จะตีได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันสำหรับวิกเตอร์คันนี้นะครับ เป็นวิกเตอร์ตำรวจแท้ๆเลยนะครับอ่ะก็เช้านี้ก็มาทักทายกันประมาณนี้แหละนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ใครที่ว่างแล้วก็ อยากจะแวะเข้ามาเยี่ยมชมร้านนะครับ มาทักทายกันมาพูดคุยกันก็ยินดีครับ เข้ามาดูรถก่อนได้ หรือมีรถอยากจะขายเข้ามาทัก เอาเข้ามาให้ดูเลยนะครับ เอามาให้ผมกดราคาเลยนะมาเลยนะครับ ยินดีที่จะดูแลนะ จริง ๆ ก็ไม่ได้กดอะไรหรอกนะครับ ราคามันก็ขึ้นอยู่กับว่าตกลงกันได้นะครับ ก็พูดขำๆไปแล้วกันนะครับ อย่ามองว่าผมโหดร้ายเลย <laughs> นะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ แอล เอส ที่กำลังมานะครับ แล้วก็ อาร์ จี วี คันนี้นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะ ภาษี หกสิบห้า รถเครื่องดีๆเลย เครื่องเงียบกริบเลยนะครับ แล้วก็ เค อาร์ ที่เข้ามาใหม่นะ ก็ติดตามกันต่อไปช่วงบ่ายๆเย็นๆ เดี๋ยวมีคลิปอัปเดตให้อีกชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ